สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKMGX2 คนดูทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ต้อนรับเข้าสู่โหมด Roblox อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox นะครับ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูมาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น Roblox จากเอาชีวิตรอดในจากน้ำท่วมนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าโหมดอะไรเนาะ ปึ๊บ ไปต่อ โหมดเนี้ยผมว่า ยากมากนะครับ ผมว่ากระโดดไม่ได้สักทีหนึ่ง คือยากมาก มีเสียงอะไรก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ไม่เหมือนบ้านชาวคนอื่นครับ บ้านผมมันดังอยู่แล้ว โอ้ย ขึ้นยากจัง เอิบ เอิบ อ้าว เป็น เฮ้ย ขึ้น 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 คนดู ขึ้นไป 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 ขึ้น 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 ขึ้นไป อึบ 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 ขึ้นไปครับคนดู <laughs> มาครับคนดู อึบ เอ้ย ตาย ตายอีกแล้ว โอ้โห คนตายเยอะมาก โอ้โห ไม่เจอด่านนี้อีกแล้ว คือด่านเนี่ยมันยากมากเลย ขอไม่ได้เจอได้ไหม คือมันยากมาก ยากอธิบายมากเลยกู ปึ๊บ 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 ไอ้หนู โอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บ อะไรวะ ปึ๊บ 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 เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว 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 โอ้ อันนี้เป็นโรงแรมเหรอ <laughs> โรงแรมเหรอ โอเค ขึ้นไป ขึ้นครับคนดู ขึ้น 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 น้ำจะท่วมแล้ว น้ำจะท่วมแล้ว ขึ้นไป ขึ้น ขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บ ปับ ปึ๊บ ปับ ปึ๊บ ปับ ขึ้นไป น้ำจะท่วมแล้ว เอ้ย อย่าบังดิ ขึ้นเร็ว เออ โอ้โห ว้าว อุ้ย เกือบจะลงไปคนดู อุ้ย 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 เอ้า มันมีท่าด้วยคนดู ผมลืมบอกคนดู มันมีท่าด้วย ท่านี้ แฮ่ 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 แล้วก็ท่าเนี้ย ฮัลโหล แล้วก็ท่าเนี้ย ก็เท่อยู่นะ โอเคคนดู ทำเลยแล้วบุ้ม โอเค โหมดต่อไปครับ โหมดต่อไปโหมดต่อไปครับ โหมดต่อไปขอโหมดต่อไป โหมดอะไรเนี่ย โอ้โห โหมดนี้ โหมดเนี้ย ยากนะ การจะขึ้นยากแล้วปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยเกือบตก โอ้โหเมื่อกี้เกือบนะ เมื่อกี้เกือบนะครับคุณดู เกือบจริงๆคือ โอ้ยเกือบตก <laughs> เกือบจะตายอีกหนึ่งรอบ โอเค กดท่าอีกหนึ่งรอบด้วย ฮึบโย What's up bro เฮ้ย โอเค ด่านต่อไปครับ ด่านต่อไปด่านต่อไป เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอย่าดันดิ โหเพื่อน เพื่อนใจเย็นๆ โอเค ไม่ต้องใส่ไม่ต้องสนใจไอ้เสียงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตุ๊ดเนี่ยไม่ต้องสนใจสนใจผมเล่นดีกว่าคนดู โอเค โหมดใหม่ขอโหมดใหม่ ขอลอง โอ้โห โหมดอะไรเนี่ย ปึ๊บ ขึ้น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  โอ้ย ดิ โอ้โห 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 พวกกูติดนี่แหละ นี่ผมรอดนะผมเอาชีวิตรอดแบบนี้ได้อ้าว เรียบร้อยตาย <laughs> ตาย ไม่เป็นไรครับ โอ้ โหมดนี้อีกแล้วไม่อยากเจอโหมดนี้ โอ้โหเพื่อน ไม่ไปเหรอ โอ้ ให้ชอปเปอร์ไปก่อนดิ ให้ชอปเปอร์ไปก่อน ฮึบ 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 โอ้โหเพื่อน อะไรวะเนี่ย อึบ มา ไปต่ออึบ โอเค หมดอะไรวะเนี่ย ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ยโอ้โห โอเค ผมได้แล้วคนดู อุ้ย บ้านตัวนั้นไปเลยอ่ะ ผลักดึงไปเลยอ่ะ เออ โอ้ย ทำไมอันนี้สวยจังอ่ะ เนี่ย สวยจัง สวยจังเลยอ่ะ อยากได้ เห็นไหม ไอเมื่อกี้ โอ้โห สวยมาก คือว่าอยากได้แต่ว่าไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์ครับ ผมไม่อยากเสียตังค์ โอเค โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็จบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง AKMG ด้วยนะครับ ก็ AKMG X2 คนดูทุกท่าน <laughs> เนาะ แล้วก็ติดตามนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง AK ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ไป